นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ PAPAE Model เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพและพหุปัญญา ผ่านกิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง PAPAE Model เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และสอดคล้องกับความแตกต่างในพหุปัญญาของนักเรียนแต่ละคน ผ่านกิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง เป็นการร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เพื่ออนุรักษ์และถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง อันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชุมชนป่าแป๋ให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรัก ความหวงแหน และความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะอาชีพ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปได้ วิธีการดำเนินงาน ดำเนินงานโดยใช้ PAPAE Model เป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ P Participation คือการบริหารแบบมีส่วนร่วม ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันระดมความคิดในการวางแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง A Academic คือความเป็นเลิศทางวิชาการ การจัดการเรียนรู้กิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดแบบมีขั้นตอน และการคิดสร้างสรรค์ สามารถนำทักษะการคิดที่ได้รับไปปรับใช้ในห้องเรียน และสามารถนำไปใช้ในการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ได้ P Professional Skills คือ ทักษะอาชีพการมีงานทำ หลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการจัดกิจกรรมดังนี้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การทำผ้ามัดย้อมจากสีใบชาเมี่ยง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การทำหมอนใบชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระเป๋าผ้ามัดย้อมจากสีใบชาเมี่ยง หลังจากที่นักเรียนผ่านการทำกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ทำให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพต่อไปได้ A Attitude คือเจตคติเชิงบวก กิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความรัก ความหวงแหน และความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน ซึ่งจะทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นคงอยู่สืบไป E Environment คือรักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์ป่าไม้ สิ่งแวดล้อมในชุมชน เนื่องจากชาเมี่ยงเป็นพืชที่ขึ้นในพื้นที่สูงและมีอากาศเย็น ดังนั้นการอนุรักษ์ป่าไม้ในชุมชน จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกชาเมี่ยง ซึ่งจะส่งผลให้ชาเมี่ยงยังเป็นพืชเศรษฐกิจของคนในชุมชนต่อไป กิจกรรมบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยงกับพหุปัญญา การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้มีลักษณะบูรณาการกับความแตกต่างในพหุปัญญาของนักเรียน นักเรียนทุกคนมีโอกาสใช้พหุปัญญาของตนเองในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียน เพื่อนำไปสู่การสร้างสรรค์ชิ้นงานร่วมกัน นักเรียนได้ใช้พหุปัญญาในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านมิติสัมพันธ์ นักเรียนมีการทำงานเป็นลำดับขั้นตอน ด้านร่างกาย นักเรียนมีการลงมือปฏิบัติ สามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างคล่องแคล่ว ชอบแสดงออก และสนุกกับกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะและงานฝีมือ ด้านธรรมชาติ นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของชาเมี่ยง ซึ่งเป็นพืชในท้องถิ่นและพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ รวมถึงด้านความเข้าใจตนเอง นักเรียนได้ค้นหาสิ่งที่ตนเองถนัด และสามารถใช้ความถนัดทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ อันจะนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต ผลการดำเนินงาน ด้านผู้เรียน นักเรียนมีกระบวนการคิดแบบต่างๆ เช่น การคิดแบบมีขั้นตอน การคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ได้ใช้พหุปัญญาต่างๆ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้เกิดทักษะอาชีพการมีงานทำ นักเรียนเกิดความรัก ความหวงแหน และความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่นของตน ซึ่งจะทำให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นคงอยู่สืบไป อีกทั้งนักเรียนยังรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกชาเมี่ยง อันจะส่งผลให้ชาเมี่ยงยังเป็นพืชเศรษฐกิจของคนในชุมชนต่อไป ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการท้องถิ่นชาเมี่ยง ด้านผู้บริหารและครู มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมบูรณาการท้องถิ่นชาเมี่ยง โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ PAPAE Model และสามารถจัดกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านชุมชนและผู้ปกครอง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนได้องค์ความรู้ใหม่ในการพัฒนาทักษะอาชีพให้นักเรียน ชุมชนได้ถ่ายทอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง อันเป็นเอกลักษณ์ให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งทำให้เกิดความสามัคคีระหว่างโรงเรียนและชุมชนอีกด้วย ปัจจัยความสำเร็จ ปัจจัยความสำเร็จที่ส่งผลให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ 1. ผู้บริหารและครู มีการวางแผนงาน ออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 2. มีกระบวนการดำเนินงานอย่างมีระบบและขั้นตอน ผ่านการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ PAPAE Model 3. มีปราชญ์ท้องถิ่น ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน 4. มีหลักสูตรสถานศึกษาที่บูรณาการกับภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยง จึงมีการวัดและประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม